ต้องจับมือขวาก่อนก่อนแล้วก็มือซ้ายแล้วก็รับแล้วก็ อันนี้
อ่า
อันนี้คือสุสุภาพมาก
อ่าจะอืม
ถ้าแบบนี้ ไม่ดี <laughs> อยู่แบบนี้
ไม่ดี
คือให้ให้กันอะไรไม่ได้ วิธีนี้ใช้ด้วยเฉพาะงานศพ
ทุกคนครับวันนี้เรามาเรียนรู้การใช้ตะเกียบกันนะครับกับคนญี่ปุ่นว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาใช้ตะเกียบกันอย่างไรมารยาทในการใช้ตะเกียบของคนญี่ปุ่นแล้วข้อห้ามเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับได้ไม่ได้ยังไงวันนี้ซากิจะมาแนะนำพวกเราในการใช้ตะเกียบในแบบฉบับของคนญี่ปุ่นกัน
หยิบได้ไหม
เป็นยังไงลองไปฟังกันดูครับเอ่อตะเกียบ ส่วนใหญ่ที่เราเจอตะเกียบจีนตะเกียบญี่ปุ่นตะเกียบเกาหลีเหมือนกันไหม
อืม ลักษณะมันเหมือนกันแต่ว่ามันคล้ายๆกัน คือมัน ถ้าแบบนี้นั่นเกาหลี แต่ นี่ สเตนเลส
อืม
ใช้ญี่ปุ่นนั้นส่วนมากแบบไม้หรือว่าแบบไม้ไผ่อะไรนั้น
อ่า
ใช่ช่วงนี้พลาสติกก็มีแบบนี้ที่ญี่ปุ่นไม่ค่อยใช้เพราะว่าอันนี้มัน มันเท่ากันไหม ปะนี้
อ๋อมันเท่ากันหมด
ใช่มันหยิบยากแบบนี้ ตัวนี้ น่าจะ ญี่ปุ่นใกล้ๆกับญี่ปุ่นใช่แบบนี้ไม้ไผ่ ใช่ อันนี้มันมันใกล้ๆกับจีนแต่นี่มันเกาหลี
อ๋อแต่ละประเทศเนี่ยใช้คล้ายๆกันเนี่ยไม่เหมือนกันใช่ไหม
น่าจะ อืม คล้ายกันอืม
เวลาจับตะเกียบเนี่ยเหมือนกันไหมคนจีนกับคนญี่ปุ่น
ไม่รู้ว่าเหมือนกันไหมแต่ว่าที่ญี่ปุ่นนั้นเวลาจะยกตะเกียบก็มีมารยาทสมมติว่า
อ่า
แบบนี้ มันไม่ดี <laughs> ใช่
ไม่ดีใช่ไหม
ถ้า ถ้าเวลาจะไปบ้านเพื่อนอะไรเขาก็มองดูอยู่ว่าเขาจะ
อืม
ยกตะเกียบ
จะเกียบยังไงใช่ไหม
<laughs> ใช่คนที่ไม่มีมารยาทก็มือเดียว
อ่า
ใช่
เอาวิธีที่วิธีที่ถูกต้องก็คือ
ก็คือแบบนี้หนึ่งสองสามแล้วก็
ตักได้เลย
อยากได้เลย
พอเสร็จแล้วจะวางยังไง
ก็วางแบบนี้ก็ห้ามคือเวลากินอะไร ใช่ไหมสมมติว่าเอาอันนี้ ใช่ไหมของกิน แล้วก็เพื่อนอะไรรับด้วยตะเกียบมันไม่ได้เลย อยู่แบบนี้
อืม
คือให้ให้กันอะไรไม่ได้
ส่งส่งตะเกียบ
ใช่ส่งตะเกียบแล้วก็รับรับตะเกียบไม่ได้
ต่อตะเกียบไม่ได้ ทำไมทำไมถึงไม่ได้อะ
แบบ แบบ มันใช้ด้วย วิธีนี้ใช้ด้วยเฉพาะงานศพ
อ่า
อย่างเดียว
เวลาเขาหยิบอ่ะ
ใช่ก็เลยพอเวลากินอะไรคือ สิ่งที่ไม่ดี <laughs> ใช่
เขาห้าม
ห้ามเลยแล้วก็บางทีข้าวมีข้าวใช่ไหมถ้าสมมติว่าอันนี้คือมัน มันถ้วย
อ่า
แล้วก็ เอาตะเกียบ ลงในปุ๊บ ตั้งแบบนี้ก็ไม่ได้
อืม
อันนี้แบบ
ห้ามเหมือนกัน
มันงานศพใจ <laughs> ไม่ใช่แบบแบบนี้กินได้แต่ว่าตั้งแบบตั้งเฉยๆนั้นเอาข้าวแล้วก็ปักปักไว้ปุ๊บแบบนี้ไม่ได้
อ๋อปักวางไว้เฉยๆไม่ได้ อืม แล้วอย่างไหนอีกที่ไม่ได้
แล้วก็เวลาจะหยิบของกินอะไรทำทำแบบนี้ไม่ได้เลย
อืม
หยิบด้วยแบบนี้ เขามันไม่มีมารยาท อันนี้คือมามารยาทนะเนาะ
อ่า
เวลาจะใช้ตะเกียบนั้นอย่าแบบแบบนี้
อย่าให้ไขว้กัน
อะไรก็เรียก อืมอย่าให้ควายต้องแบบนี้น้ำซุปอยู่ใกล้ๆแล้วก็เอาตะเกียบให้ขึ้นมาขั้นตัวเองนั้นก็ไม่ได้
ไม่ได้เหมือนกัน
ก็ไม่อันนี้ถ้วยน้ำซุปแล้วก็พอกินแบบนี้ก็ไม่ได้ ตะเกียบอยู่ข้างหน้า
อ่า
ต้องให้แบบตะเกียบอยู่ในถ้วย
อ่า
แล้วก็กินแบบนี้
อ๋อต้องกินอย่างนั้น
<laughs> ใช่คือหลายเรื่องคือหลายเรื่องคือแบบ manner เยอะ